นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า รอดยาก นะ รอดยากนะครับ คนในประเทศนะครับว่า ขณะนี้เนี่ย นะครับ ผมได้ไปพบผู้ใหญ่นะครับระดับประเทศนะระดับประเทศ แล้วก็พี่ยักษ์เอง ก็ได้ไปพบผู้ใหญ่นะครับระดับประเทศเช่นเดียวกันนะ ก็ได้รับคำสั่งโดยตรงให้พี่ยักษ์เนี่ย ดำเนินคดีนี้อย่างตรงไปตรงมานะครับพี่ยักษ์ก็คือพันตำรวจตรีณัฐพล ดิษยธรรมหัวหน้าคดีชุดสืบสวนสอบสวนยี่สิบนะครับนะทับสองห้าหกแปดนะครับได้รับคำสั่งจากท่านทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับได้มีคำสั่งถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำแล้วก็พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมและทีมงานทั้งหมด ให้ทำคดีน้องแตงโมอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่ต้องเห็นแก่หน้าใคร เมื่อหลักฐานถึงใคร เอาหมดนะครับเอาหมด และไม่มีใครสามารถแทรกแซงได้นะครับ ไม่มีใครที่จะเข้ามาแทรกแซงในคดีของน้องแตงโมได้นะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ก่อนหน้านี้มีที่ปรึกษาของรัฐมนตรีเข้าไปแทรกแซง นำเสนอนะครับเราก็ให้อาจารย์ปานเทพเปิดหน้าเลย ผมบอกนะครับว่าผู้ใดเข้ามาแทรกแซงในการในการทำคดีน้องแตงโมของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเราจะมีการเปิดหน้าให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศรับรู้ว่าบุคคลใดเข้ามาแทรกแซงหรือเข้ามาสั่งการให้มีการล้มคดีของน้องแตงโมในกรมสอบสวนคดีพิเศษเกิดขึ้นเราจะมีการประจานนะครับให้สังคมไทยรับรู้เราไม่เกรงกลัวเรื่องการฟ้องหมิ่นประมาทเราจะมีการเปิดเผยให้ทุกคนรู้ว่าบุคคลใดเข้ามาแทรกแซงการทำคดีของน้องแตงโมที่กรมสอบสวนคดีพิเศษทันทีนะครับผมยืนยันต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่าพี่ยักษ์เองก็ได้รับมอบหมายคำสั่งมาจากผู้ใหญ่ระดับประเทศให้ดำเนินคดีกับน้องแตงโมอย่างถึงที่สุดอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ใช้หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์นะครับ มาทำคดีนี้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับน้องแตงโมแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องการกู้ศักดิ์ศรีของกรมสอบสวนคดีพิเศษและกระทรวงยุติธรรมที่เราได้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านทวีสอดส่องซึ่งได้เห็นความสำคัญของคดีน้องแตงโมเป็นคดีสำคัญระดับชาตินะครับแล้วก็เป็นคดีที่ต้องการกู้ศักดิ์ศรีของกระทรวงยุติธรรมที่นะครับประชาชนไม่ได้เกิดความเชื่อมั่นมานานกรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ได้เกิดความเชื่อมั่นมานานในคดีน้องแตงโมนะครับเรายืนยันนะครับว่าไม่มีใครแทรกแซงได้นะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราได้มีการ ประสานงานโดยการส่งพยานนะครับขณะนี้เนี่ยนะครับพยานสี่ปากแรกสอบสิ้นสอบเสร็จสิ้นแล้วนะครับยังมีการเพิ่มเติมอีกนะครับเรื่อยๆนะครับนะในเรื่องของการสอบปากคำแต่หลักฐานต่างๆก็จะมีการทยอยส่งไปให้กับกรมสอบสวนพิเศษเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญสุดคือเราได้มีการร้องขอมีการนะครับสอบพี่เต้มงคลกิจนะครับซึ่งเป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดทั้งหมดนะครับโดยให้เครดิตพี่เต้มงคลกิจเนี่ยนำไปมอบให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษซึ่งถือว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่ที่ไม่เคยปรากฏอยู่ในสำนวนของตำรวจมาก่อน สองเราให้มีการสอบพี่ไทยนะครับเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็พี่บินบรรลือฤทธิ์ในฐานะที่เป็นผู้ที่พบศพน้องแตงโมนะนะครับแล้วก็มีการสอบพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเกี่ยวกับเรื่องของรายการโหนกระแสซึ่งผมได้นำไปใช้ในศาลอาญานะครับหลักฐานที่พี่หนุ่มกรรชัยทำมาเนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำได้อย่างละเอียดแล้วก็ต้องชื่นชมพี่หนุ่มนะครับว่าทำและทีมงานเนี่ยทำสำนวนคดีน้องแตงโมเนี่ยทำให้พวกเราทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับที่พี่หนุ่มจะต้องมาทำตอนนี้นะครับผมยืนยันนะครับว่าพี่หนุ่มพูดถูกแล้วนะครับว่าพี่หนุ่มก็เกรงกลัวเรื่องของละเมิดอำนาจศาลแต่ผมก็บอกว่าจริงๆ สิ่งที่พี่หนุ่มทำมาให้เรานะครับสามปีที่ผ่านมามันเพียงพอต่อการที่จะเอาผิดกับคนบนเรือเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐได้ทุกหน่วยงานทบวงกรมนะครับนะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในคดีนี้นะครับนะผมว่าได้มีปรากฏหลักฐานเป็นภาพในการออกรายการโหนกระแสทุกตอนเราได้นำไปใช้นะครับในคดีใหม่แล้วก็ได้นำไปใช้ในศาลอาญานะครับเรียบร้อยและศาลได้มีคำพิพากษาในศาลอาญานะครับยกฟ้องผมแล้วก็ได้มีการพิสูจน์ความจริงไปแล้วว่าน้องแตงโมบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแล้วก็นะครับ ไม่ได้ตกท้ายเรือแล้วก็เส้นผมสามเส้นไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะครับที่จะเป็นความจริงพูดง่ายว่าเป็นพยานหลักฐานที่ไม่น่าเชื่อถือแล้วก็เชื่อว่านะครับ นะเจ้าที่ตำรวจนะครับยี่สิบเอ็ดนายนะครับเอื้อประโยชน์ให้กับคนบนเรือนะครับนะเอื้อประโยชน์ให้กับคนบนเรือดังนั้น ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า ในคดีน้องแตงโมในขณะนี้นะครับ สิ่งที่พี่น้องประชาชนคนในประเทศเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สงสัยนะครับ เราได้ทำการสืบสวนสอบสวนเราได้ให้เอกราชนามโภคินทำข้อมูล จี พี เอส นะครับแล้วก็ ในสัปดาห์หน้านะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ย เราจะได้ จี พี เอส ตัวจริงตัวจริงนะครับที่เป็นต้นฉบับ ของเรือลำที่เกิดเหตุนะครับนะ นำมามอบให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งเป็น จี พี เอส ต้นฉบับนะครับ ของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยจะได้รับในสัปดาห์หน้านะครับจะมีเจ้าของบริษัทกามินนะครับนะจะนำมามอบให้กับ พิยักษ์ณัฐพลดิษยธรรมที่กรมสอบสวนพิเศษเป็นต้นฉบับนะครับเป็นต้นฉบับนะแล้วก็ จะมีการนำข้อมูลนะครับ จี พี เอส ต้นฉบับเหมือนกัน จะมาติดตั้ง ในการจำลองเรือ ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ แล้วก็ร่วมกับกรมสอบสวนพิเศษเนี่ย จะมีการใช้เครื่องมือพิเศษ นะครับเป็นเลเซอร์สแกน นะ โดยร่วมกับหน่วยงานของรัฐอีกหน่วยงานหนึ่งจะมีการจำลองวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สามวันติดนะครับในเรื่องของการทำภูมิศาสตร์ แผนที่ จำลองของจริง ในวันที่เกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามปีที่ผ่านมาจะมีการจำลองโดยใช้เครื่องมือเลเซอร์สแกนจะมีการใช้ จี พี เอส ต้นฉบับของจริง ที่ใช้โปรแกรม จี พี เอส ของจริงติดกับเรือลำที่มันจำลองว่าเส้นทางการเดินเรือของวันที่เกิดเหตุวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ตั้งแต่ นะครับออกจากท่าเรืออู่ เอ็น บี ซี จนกระทั่งไปถึงครัวตานิดแล้วก็ล่องกลับมาถึงท่าเรือ เอ็น บี ซี ตลอด จนถึงขนาดที่ว่ามาถึงที่อู่ เอ็น บี ซี ในเวลาตีสี่สามนาที จะมีการจำลองของจริงทุกอย่างโดยใช้เวลาสามวันคือ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับแล้วก็จะใช้ข้อมูลดาวเทียมทั้งหมดในการ ทำเป็นนิติวิทยาศาสตร์นะครับทำเป็นนิติวิทยาศาสตร์ให้กับ พี่น้องประชาชนได้ ติดตาม ความคืบหน้าของคดีนี้โดยเป็นเจ้าภาพก็คือว่ากรมสอบสวนพิเศษจะเป็นเจ้าภาพทางชมรมนิติกรรมพร้อมกับทีมงานบ้านพระอาทิตย์ทุกฝ่ายก็จะเป็นผู้สนับสนุนนำเรือนะครับมาให้กรมสอบสวนพิเศษจำลองของจริงนะครับจำลองของจริง อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับว่าเรากำหนดวันเรียบร้อยนะครับว่า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับจะมีการจำลองโดยใช้ จี พี เอส ของจริงใช้ทุกอย่างของจริงหมดโปรแกรมก็เป็นโปรแกรมของจริงทุกอย่างนะครับนะอันนี้คือแจ้งให้ทราบนะครับเรื่องต่อมา ในขณะนี้เราพบจุดที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นสถานที่นะครับนะเป็นสถานที่ ที่น้องแตงโมหายไปหลังจากเวลาสองทุ่มสามสิบหกนาทีนะซึ่ง ผมเชื่อว่าวันนี้อาจารย์ปานเทพก็ได้เปิดเนาะบางอย่างให้ดูไปแล้วนะครับแต่ทุกอย่างนะครับ เราบอกได้เลยว่า ยังมีอะไรอีกเยอะนะครับ ที่ยังไม่ได้เปิดให้กับพี่น้องประชาชนแต่ผมขอให้บอกเลยว่า นะครับต่อคนทั้งโลกเลยก็ได้ครับต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า คดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เป็นคดีประมาทนะครับนะส่วนที่อัยการฟ้องเป็นคดีประมาทผมไม่ก้าวล่วงนะครับการพิจารณาคดีของศาลจังหวัดนนทบุรีเพราะเป็นคนละส่วนกันผมใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ของศาลอาญานะครับศาลอาญารัชดาเป็นตัวตั้งในการทำคดีหรือคดีในการเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็เอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันในคดีน้องแตงโมไม่ว่าหลักฐานถึงใครไม่ว่าจะถึงสวไม่ว่าจะถึงอดีตผบตรไม่ว่าจะถึง นักการเมืองไม่ว่าจะถึงใคร กวาดเรียบครับพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศนะครับเราจะกวาดเรียบนะครับเราไม่มีการละเว้นเราไม่มีการเมตตาปราณีต่อบุคคลที่ร่วมกันทุจริตคอร์รัปชันไม่ว่าจะเป็นระดับไหนนะครับต่อให้เป็นพลตำรวจเอกเราก็ไม่มีความเมตตาปราณีต่อให้เป็นระดับสวเราก็ไม่มีความเมตตาปราณีนะครับนะไม่ว่าจะเป็นใครนะครับเรายืนยันนะครับว่าถ้าหลักฐานถึงเอาหมดครับเอาหมดนะเอาหมดเพราะคดีนี้นะครับมันมีการพาน้องแตงโมไปขายนะครับนะไปขายนะไม่ใช่ว่าไปเที่ยวล่องเรือนะครับมีคนได้เงินจากการนำน้องแตงโมไปขายนะครับนะตัวเลขคือ สี่แสน บาทในขณะนี้นะครับที่เรามีหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นคำพูดของคนคนหนึ่งยืนยันว่ามีการจ้างน้องแตงโม สี่แสน บาทนะครับนะมาในการลงเรือครั้งนี้นะครับซึ่งเขาอาจจะลืมไปแล้วว่าเขานะครับเขาไม่เคยพูดแต่เราได้มีการเก็บหลักฐานเมื่อสามปีที่แล้วนะครับว่ามีการยืนยันนะครับว่านำน้องแตงโมเนี่ยนะครับด้วยการจ้างนะ สี่แสน บาทไปลงเรือครั้งนี้นะครับก็รอติดตามนะครับทุกอย่างมีที่มาที่ไปนะครับเดี๋ยวเราให้อาจารย์ปานเทพเป็นผู้เปิดเฉลยไปเรื่อยๆนะครับก็ติดตามนะครับผมให้ทางนิวันเป็นผู้เผยแพร่นะครับนะแล้วก็ผมรับผิดชอบร่วมกันนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องสังเกตไหมครับว่าจากกล้องวงจรปิดที่สสเต้มงคลกิจนำมาเผยแพร่กับพี่น้องประชาชนอาจารย์ปานเทพได้นำมาออกในการนิววันแล้วก็ช่องแปดนะครับนะคุณพุทธอภิวันแล้วก็คุณเมย์นำมาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ เราเห็นไหมครับว่าจะมีสองคนชายหญิงยืนอยู่หัวเรือนะครับยืนเกาะแขนกันนะครับคุยกัน พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่าการเกาะยืนคุยกันสองคนนั้นนะครับ ใช้เวลาทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ดนาทีในการยืนอยู่หัวเรือ ผมถามพี่น้องประชาชนครับว่าการยืนอยู่หัวเรือสองคนนะครับระหว่างชายกับหญิง คุยกันเนี่ยนะครับ มันไม่เมื่อยมั้งเลยครับมันไม่ยืนเมื่อยมั้งเหรอมันไม่ปวดขามั้งเลยครับ ทำไมมันถึงยืนด้วยกันตั้งถึงห้าสิบเอ็ดนาที พี่น้องประชาชนแปลกใจไหมครับลองคิดตามผมนะครับว่า ห้าสิบเอ็ดนาทีในการยืนระหว่างสองคนผู้หญิงชายหนึ่งหญิงหนึ่งยืนคุยกันหัวเรือเนี่ยปรึกษาหารือกันเนี่ยนะครับซึ่งมีคนบอกว่า เป็นนายปอกับน้องแตงโมทะเลาะกันบนหัวเรือซึ่งเป็นความเท็จทั้งสิ้น นะครับเราได้หลักฐานมาแล้วครับว่าคนที่ยืนหัวเรือไม่ใช่น้องแตงโมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ การยืนหัวเรือสองคนเนี่ยนะครับใช้เวลาถึงห้าสิบเอ็ดนาทีเนี่ยนะ พี่น้องประชาชนคิดว่าเขาจะคุยกันเรื่องอะไรครับ เขาต้องปรึกษาหารือกันใช่ไหมครับ ว่าจะทำอย่างไรดี เมื่อน้องแตงโมหายไปตั้งแต่ตอนสองทุ่มสามสิบหกนาที คนสองคนที่ยืนกันหัวเรือเนี่ยนะครับ ปรึกษาหารืออะไรกัน ว่าจะทำยังไงดี อย่าลืมนะครับว่า เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับ การที่คุณบอกว่าน้องแตงโมทะเลาะกับปอหัวเรือมันเป็นเรื่องเท็จทั้งสิ้นนะครับคนที่พูดนะครับ คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูดด้วยนะคุณลืมไปหรือเปล่าว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยว่าเป็นน้องแตงโมยืนหัวเรือเนี่ย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีจากในเวลานะครับนับถอยหลังไปเลย ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาที นะครับนับถอยหลังไปเลยนะ ว่าคุณยืนหัวเรือนั้นน่ะถอยหลังไปอีกห้าสิบเอ็ดนาที พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศเขายืนกันทำไมสองคนแนบชิด นะครับเพราะหนึ่ง ในเรือลำเกิดเหตุ นะครับ มันมีการเปิดเครื่องเสียง มันมีการเปิดเครื่องเสียงกัน นะแล้วก็เวลาที่ จะคุยกันในเรือเนี่ยเสียงมันดังเพราะมีการเปิดเพลง ถูกไหมครับ เขาถึงต้องไปยืนหัวเรือ แล้วคุยกันแบบกระซิบกระซิบ จะเอาไงดีจะทำยังไงเท่าไหร่ นะค่าปิดปากเท่าไหร่หรืออาจจะตกลงกันว่าทำยังไง นะ จะแก้ปัญหาอย่างไรในเมื่อโมหายไปแล้วหรือหรือตกลง ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมจากการที่มีการขายเพื่อนไปแล้วจะทำอย่างไรเนี่ยใช้เวลายืนคุยกันตั้งห้าสิบเอ็ดนาทีพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ มันแปลกไหมครับคนเรา นั่งในเรือก็ได้ถ้าจะคุยกันทำไมต้องมายืนหัวเรือถึงห้าสิบเอ็ดนาทีมันน่าแปลกไหมครับพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับ ห้าสิบเอ็ดนาทีในการยืนคุยกันนะสองคนเนี่ยเหมือนกอดกันเนี่ยกระหนุงกระหนิงเนี่ยโอ้โหตั้งห้าสิบเอ็ดนาทีผมว่ามันมันมันแปลกนะมันแปลกว่าทำไมต้องคุยกันถึงห้าสิบเอ็ดนาทีจริงๆนั่งในเรือก็ได้นี่ถ้าจะคุยกันใช่ไหมแต่ทำไมไม่คุยล่ะทำไมต้องมาคุยกันหัวเรือห้าสิบเอ็ดนาที แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ตำรวจขณะนี้ เดือดร้อนกันทั่วทุกหย่อมย่า มีการวิ่งขอเคลียร์วิ่งขอเจรจาผมอยากจะบอกนะครับว่า ไม่มีใครรับเคลียร์หรอกครับ ไม่มีใครรับเงินแน่นอนไม่มีใครรับเคลียร์แน่นอนเพราะว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรรมนะ ผมบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่า ขณะนี้เนี่ยกล้องวงจรปิดนะครับ กรมสอบสวนพิเศษเนี่ย จะมีการส่งไปยังหลายหน่วยงานให้มีการพิสูจน์ว่า ตกลงในเวลา ยี่สิบสองจุดสามสอง ก็ดีในเวลา ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ก็ดีนะตกลงมีคนบนเรือกี่คนกันแน่ แต่ของเราเนี่ยพิสูจน์ได้คือห้าคน ทั้งไปและกลับนะครับไม่มีน้องแตงโมตั้งแต่ก่อน ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีและภาพในเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ก็จะมีการส่งไปยังต่างประเทศส่งไปยังหน่วยงานต่างๆ นะครับว่าเป็นภาพตัดต่อหรือไม่ นะครับภาพกระติกกับน้องแตงโมนะมีการตัดต่อหรือไม่นะครับขณะนี้นะครับกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยจะมีการส่งหลักฐานต่างๆที่เราได้มีการส่งมอบไปให้ไปแล้วเนี่ยนะครับ นำไปพิสูจน์ยังต่างประเทศด้วยแล้วก็ไปยังหน่วยงานต่างๆของรัฐที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ให้รับรองว่าภาพดังกล่าวมีการตัดต่อจริงหรือไม่ แล้วก็คนบนเรือมีห้าคนหรือหกคนกันแน่นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า รอดยาก นะ รอดยากนะครับ